สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้พบกับช่องอีสานคนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเก็บบักสตรอเบอรี่พี่น้อง ตอนนี้สิเป็นปลายฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิได้โละถิ่มหมดพี่น้อง ตอนนี้ ไอ้เฮา หนุ่มเมืองศรีสิเหลืออยู่2เฮานะครับเฮาสตรอเบอรี่ ที่เหลือนั่นปลูกเมลอนหมดตอนนี้ปลูกเมลอนไปแล้ว4เฮานะครับ แล้วก็สิปลูกทั้งหมดนี่ประมาณ7หรือ8เฮานี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามครับมื้อนี้เฮามาเก็บบักสตรอเบอรี่กันก่อนพี่น้องปลายฤดูกาลครับเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้เห็นอีกหลายเดือนครับผม เพราะว่าเฮาสิได้โละกันทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวก็สิได้ถอนทิ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเพื่อนใหม่เขามาอาจสิยังบ่ฮู้ว่า หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนเฮ็ดงานอีหยังเนาะครับอยู่เกาหลีใต้นี่แหละครับก็สิเก็บสตรอเบอรี่ปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็ปลูกเมลอนครับพี่น้องแต่ก็สิมีพวก หอมกระเทียมปะปนกันไป หลายอย่างครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามพี่น้องถ้ามาเก็บบักสตรอเบอรี่กันก่อนครับ หน่วยบ่ค่อยงามเลยพี่น้องช่วงปลายแล้วครับผม ปลายฤดูกาลนะครับผม อันนี้เขาแยกเป็นสองไส้ครับอันนี้ไส้ใหญ่ครับอันนี้ไส้น้อย หน่วยบ่ค่อยงามเลยพี่น้อง จักหน่อยสิได้โละอิ่มหมดพี่น้อง
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บเสร็จแล้วนะคะเฮาก็สิวางไว้เทิงแถวของเขาค่ะพี่น้องเฮาก็ใส่คุรุมานะคะหรือว่ารถเข็นนะคะพี่น้องเขามาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ ภาษาเกาหลีเพิ่นเอิ้นคุรุมาค่ะ รถเข็นตัวนี้สามารถปรับเข้าตามร่องได้นะคะพี่น้อง
สะดวกสบาย
สตรอเบอรี่ พันธุ์นี้คือชื่อว่าสายพันธุ์ชุกชังเกาหลีใต้ค่ะ ชุกชังเกาหลีใต้นะคะ ของเจ้าหน้าก็จะปลูกอยู่3สายพันธุ์ค่ะมีเมอริคิงแล้วก็เซอร์เลียงค่ะพี่น้อง อันนี้คือสายพันธุ์ชุกชังนะคะหน่วยเขาก็จะเป็นหน่วยยาวๆค่ะพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่น้องเห็นบ่ ก็จะเหลือแถวนี้แหละค่ะที่ว่าท่านได้เสร็จ
ได้หลายเติบเลย พี่น้อง ลูกโต แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใดครับ
เอาออกไปให้เจ้านายแล้วก็สิแพ็คค่ะพี่น้องแพ็คเป็นกล่องเป็นเซตนะคะ เพื่อนเก่าอาจจะเคยเห็นเนาะค่ะเนาะเป็นเซตแบบย่างงามย่างหรูนะคะพี่น้อง แล้วก็ กล่องนะคะก็จะมีชื่อนะคะชื่อเจ้าของสวนนะคะกับเบอร์โทรค่ะพี่น้อง เฮาสิฮู้ได้เลยว่าผลไม้นี่ มาจากสวนใดนะคะเป็นชื่อไผนะคะถ้ามีปัญหาหรือว่าจั่งใดนะคะพี่น้อง เขาก็จะหูเลยว่าเป็นชื่อไผสวนไผนะคะมาจากจังหวัดใดเนาะค่ะ ก็จะมีที่อยู่ประจำด้วยข้างกล่องนะคะพี่น้อง
เป็นทรงแพ็คทรงของรัฐบาลอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ เป็นของนงหยอกนะครับหรือว่าเป็นของรัฐบาล ของเกาหลีใต้ไม่ได้ผ่านนายหน้านะครับ คือว่า ราคาดีครับพี่น้อง บ่ได้ผ่านนายหน้าคือแถวบ้านเฮาเนาะครับผม คือแพ็คทรงรัฐบาลเลยครับ แล้วก็เขาจะ ไปกระจาย ขายทั่วประเทศครับพี่น้อง เกษตรบ้านเขารวยครับ เพราะฉะนั้นเขาบ่สามารถจ้าง แรงงาน ต่างชาติได้ครับผม รัฐบาลบ้านเขาสุดยอดนะครับผม
วันนี้ก็พาพี่พาน้องเก็บสตรอเบอรี่เช่นเคยค่ะพี่น้องนะคะ นี่จักน้อยพี่น้องก็สิบ่ได้เห็นการเก็บสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นการทำพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะเพาะพันธุ์นะคะพี่น้อง
ไว้ปลูกเดือน
ตุลา
ตุลาคมนะครับผม สีได้เก็บอีกเทื่อนึงก็สีเดือน ธันวาพี่น้อง เก็บเดือนธันวาครับผมเดือนธันวาจังสีได้พ้อกันอีกเทื่อครับพี่น้องสำหรับ เก็บสตรอเบอรี่นะครับช่วงนี้เราก็สีเฮ็ด บักเมลอนปลูกเมลอนแล้วก็ เฮ็ดพันธุ์แบบ น้ำควบคู่กันไปครับผม เฮ็ดพันธุ์สตรอเบอรี่ควบคู่กับเมลอนเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายฮะ เป็นรถแล้ว
หลายค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
หลายแห่ง
นี่แหละค่ะช่วงเช้าก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่ช่วงบ่ายก็สิการไปเฮ็ดเมลอนเนาะค่ะเอาอยู่ในรถนี่ไปนำนะเต็มแล้ว ไปทางข้างบ่บนอีกแล้วเนาะ
ไป
ค่อยๆมาเอา
มาเอา
ไปค่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องเลยไป ก็
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเสียวสตอไปส่ง เฒ่าแก่เนาะครับแล้วก็สิไปพักกินข้าวกันพี่น้องอันนี้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อนใหม่เนาะครับที่ยังบ่ได้ฮู้ว่า หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนหรือว่าช่องอีสานคนไกลบ้านเฮ็ดอีหยังเนาะครับก็สิเกี่ยวกับเกษตรพี่น้อง เกษตรทั่วไปนะครับผม เป็นเกษตรผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ